ค่อนข้างเนื้อน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ยเรา test อย่างเงี้ยดึงขึ้นมาแบบ ขึ้นมากระจึ้งหนึ่ง <laughs> ขึ้นมานิดเดียว
เนื้อค่อนข้างน้อยเลย
ใช่นะครับ
ของผมเยอะไหมผมร่วง
ไหน
consult อีกนิดนึงค่ะพี่หมอ
ของเราไปได้ไกล
นะ
เป็นไงบ้างครับคุณ
ดีนะ
เดี๋ยวคิวต่อไป
มีแบบ
มองอย่างผมกลัวขนลุกเลยนะ
เสริ มไม่ได้
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมโค้ชนายแล้วสิบหมื่นนะทุกคนก็เห็นชื่อคลิปแล้วผมเปลี่ยนเมียใหม่ผมเปลี่ยนเมียใหม่เอาผู้เล่นวันนี้นี่เอาให้เมียผมเข้ามาก่อนนี่เมียผมเข้ามาแล้วเมียผมก็อยากทำดั้งเหมือนกันดูหันหน้าดู
ไม่มันก็โด่งอยู่
มันก็มีอยู่แต่ว่าทรงไม่สวยเลยเมียผมอยากทำดั้งผมเลยจะพาเมียผมมาทำดั้งวันนี้แหละแล้วบรรยากาศโคตรดีฝนตกอีกต่างหากนะนั่นแหละไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไงนะก็ ขอให้สวย ขอให้สวยขึ้นกว่าเก่าโอเคก็ตอนนี้ผมนี่ไปอย่าพาไปเดินเลยป่ะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อีลิคคลินิกนะครับนี่ครับดูเข้าไปก็ อันนี้คือห้องอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องสตูค่ะ
ทำไมถึงต้องถ่ายแบบนี้รู้เข้าไปในโคตรหรูเหมือนถ่ายภาพไปบัตรประชาชนนะ
<laughs> เพราะว่าจะได้เก็บรายละเอียดคนไข้ได้ครบเลย
โอ้เหมือนว่าถ้าเกิดเรามาทำมันก็จะมีรายละเอียดหลายๆอย่างนะก่อนทำแล้วก็หลังทำ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ทุกอย่างลองเข้าไปเก็บ
ก็จะได้เห็น
ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
น้องอายนะครับนะ
คอนเทนต์พาแฟนมาทำจมูก
ครั้งแรก
อ๋ออันนี้คุณแฟนใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ อันนี้เจ้าของช่อง
เดี๋ยวโชว์กล้องให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อแต่เมื่อกี้มีคุยกันนิดหน่อยแล้วเพราะว่าของน้องอายอ่ะค่อนข้างเนื้อน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ยเรา test อย่างเงี้ยดึงขึ้นมาแบบ ขึ้นมากระจึ้งหนึ่ง <laughs> ขึ้นมานิดเดียว
เนื้อค่อนข้างน้อยเลย
ใช่ช่วงตรงนี้น้อยมากๆคือเราอาจจะเน้นเสริมแบบธรรมชาติเนาะนะครับ
ของผมเยอะไหมผมร่วง
ไหน
consult อีกนิดนึงค่ะพี่หมอ
ของเราไปได้ไกลแต่จริงๆอ่ะฐานเดิมของน้องไออ่ะมีอยู่แล้วนะครับคือเป็นคนมีจมูกโด่งพอสมควรแหละแต่ว่าเรามองอย่างเงี้ยหน้าตรงมันดูไม่มีเพราะว่าเราไม่มีตรงนี้
นะ
ใช่ไหมตรงนี้มันไม่มีแต่ตรงเนี้ยมีไอ้ช่องทำกระดูกตรงเนี้ยมีมันกว้าง
อ่ะ
พอมีความสูงแล้วก็ความกว้างตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เวลามองแล้วรู้สึกว่าจมูกมันดูไม่โด่งเพราะตรงนี้มันกว้าง อันนี้เป็นลักษณะของเอเชียจมูกคนเอเชียมันจะแบบมีฐานที่กว้างกว่าคนยุโรปยุโรปเขาฐานจะแคบๆเพราะฉะนั้นเคสอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ต้องกังวลว่าจะเสริมมาถึงแม้เนื้อจะน้อยเนาะแต่ก็จะไม่ได้ดูแบบเสริมได้น้อยเพราะว่าจริงๆเดิมมีฐานอยู่แล้วแค่เราทำเหมือนกับว่าเราเหมือนวางซิลิโคนลงไปตรงเนี้ยนิดนึงมันก็เหมือนกับโด่งแล้วเหมือนกับเราไร้ดั้งอะเพราะปกติถ้าไร้ดั้งดูจมูกโด่งปะ
ก็โดด
ใช่ไหมอันเนี้ยเราถามง่ายๆอันเนี้ยวิธี test ว่าแบบเป็นคนจมูกเดิมแบบ จมูกโด่งหรือเปล่าใช่ถ้าเกิดไร้ดั้งแล้วแบบ
เป็นยังไง อ่า
พอมีจมูกอย่างเงี้ยครับก็คือเราไม่ต้องเสริมเยอะเขาก็จะดูโด่งขึ้นแต่บางคนที่ไร้ยังไงแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะอันนี้ต้องขอต้องซิลิโคนเต็มๆเนาะต้องใส่เยอะนะครับอย่างเงี้ยถ้าไร้แล้วขึ้นแสดงว่าใส่ซิลิโคนไม่เยอะก็ได้เพราะว่าเนื้อเราน้อยไงเราจะ
อ่า แปลว่า อ๋อใส่เยอะนิดนึง
ค่ะ
ใส่ไม่เยอะอยู่แล้วส่วนทรงมีแบบที่ชอบไหม
มี reference มาไหมคะวันนี้
ไม่มีเลย ไม่มี
อืม
อ่าเชื่อใจคุณ
เลย
อืม
หมอไง
อืมอืมอืม
เออ <laughs>
มาให้คุณหมอแบบ
ดูคุณหมอดูแบบ
อืม ไม่บอกว่าเอาแบบคล้ายๆทรงนี้เลยแต่ดูเรียวขึ้น
ค่ะ
ดูแบบมีสันคมขึ้นแล้วก็ปลายจมูกเนี่ย ดูมีพุ่งขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็สวยนะที่สำคัญต้องจัดการกับอีตรงนี้
ค่ะ
มันนูนมากเป็นกระดูกเขามีกระดูก
อ่า
ทำจมูก
เป็นคนมีฮัมนะคะ
ใช่อาจจะดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าวางซิลิโคนไปครอบแล้วมันไม่มี hump ก็ไม่จำเป็นต้องตะไบก็ได้เพราะการตะไบมันก็ไม่ใช่ว่า จะดีมากเนาะเพราะบางทีตะไบเยอะไปมันแบนอะ
อืม
ค่ะ
เราก็อาจจะดูก่อนว่าถ้าไม่จำเป็นต้องตะไบแล้ว มันได้แล้วก็ไม่ต้องตะไบเนาะแต่ถ้าวางซิลิโคนแล้วมันไม่ได้เงี้ยยังเห็น
ค่ะ
hump อยู่เงี้ยก็ต้องตะไบออกนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณ
ดีครับ
เออเออ เดี๋ยวคิวต่อไปเดี๋ยวคิวต่อไป
มีแบบสนใจอยากทำบ้าง
ผมสนใจแต่ผมติดต่อยมวยอยู่
อ๋
อ๋อทำช่องเกี่ยวกับ
ใช่
อ
อะไรอะครับ
ผมก็ผมทำช่องผมก็ทำเกี่ยวกับต่อยมวยบ้างเล่นเกมบ้างประมาณนั้น
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่ารอบนี้จะเป็นทำช่องความงามความสวยความงามครั้งแรก
ก็พาไปผมทำได้หมดเลยคุณหมอครับผมอยากรู้ว่าบางคนเขาใช้แบบกระดูกหลังหูกับไอ้นี่ซิลิโคนเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะไหม
อืมอืม อืมอืม คือกระดูกหลังหูปกติเขาก็ไม่ได้ใช้ทั้งอันนะครับปกติคนที่ใช้กระดูกหลังหูเนี่ยเราจะเอามาต่อแค่ตรงบริเวณปลายจมูกอย่างเดียว
อ่าครับ
ยังไงก็จะมีซิลิโคนตรงนี้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
นะครับ คือมันจะแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเปลี่ยนคำถามใหม่อาจจะเป็นกระดูกอ่อนหลังหูกับเนื้อเยื่อเทียม
อ่า
อันนี้คือเอาทำให้ตัวปลายจมูกมันมีความพุ่งมากขึ้น
อ่า
แตกต่างกันตรงที่กระดูกอ่อนหลังหูมันก็เป็นของเราเองเนาะแล้วใส่ไปเท่าไหร่มันก็จะอยู่เท่านั้นมันจะไม่ค่อย
อ่า
drop แต่เนื้อเยื่อเทียมมันจะมีความแบบว่า
อ่า
drop ลงได้เพราะมันเป็นเนื้อบริจาคนะครับ
อ่า
มันก็ต้องมีการแบบว่าเข้ามาแล้วต้องปลูกถ่ายใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะต้องแบบมีความ
อ่า
drop ลงนิดนึงประมาณสัก 30% เนาะแต่มัน
อ่า ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่แล้วแต่คนชอบมันมีข้อดีข้อเสียถ้าแบบเนื้อเยื่อเทียมมันก็ง่ายไงเราไม่ต้องแบบมีแผลที่หูไม่ต้องแบบเสียเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็แบบ
อ่า อ่า อ่า
ดูแลง่ายกว่าการใช้กระดูกหู
อืม อ่า
เนาะ ถ้าไม่ต้องการความพุ่งมากเราก็ใช้เนื้อเยื่อเทียมก็พอครับ
ไป
ตึงไหมตึงหน้าไหมครับ
ตึงตึง
ของน้องอายเนาะเป็นเคสที่แบบว่าเนื้อน้อยพอสมควรเนื้อน้อยเยอะเนื้อน้อยพอสมควร
เนื้อน้อยมาก
มากเนื้อน้อยมาก
ใช่เพราะว่าหมอแบบ test โดยการดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันดึงขึ้นมาไม่ค่อยติดเลยก็เลยพยายามเสริมเท่าที่มันจะเสริมได้
เออ
เนื้อไหวใช่ไหมคะพี่
เนาะ ใช่เนื้อไหวแต่ยังดีอย่างที่บอกว่าถ้าลองไล่ดั้งแล้วมันมีแต่ว่าเรามีฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองด้านข้างก็พอมีจมูกที่ดูโด่งนะครับเนาะเราเสริมเนี่ยเราจะให้ตรงนี้มันดูเต็มเพราะตอนแรกตรงนี้มันจะดูเหมือนแบบมันหักลงไปใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะใช่
อันนี้ก็จะดูเต็มขึ้นมาแหละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงนี้เสริมมาน้อยๆหมอมีตะไบด้วยนะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ามีตะไบ
หน้าสั่น
โอ้แล้วตื่นเต้นมาก
ทางด้วย
แต่เจ็บไหมตอนตะไบ
<laughs> ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยแต่แบบ แค่รู้สึก
อืม
<laughs> แบบ
อืมอืมอืม
เฮ้ยขนลุก
<laughs> คือเวลาจะไปมันจะแบบ
แต่ไม่เจ็บนะแต่ว่าแบบรู้สึกแบบมันมีเสียงอ่ะ
สั่น
มันมีเสียงแล้วเราคิด
เออ
ๆอ่าอ่า
ภาพตามใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเราก็เลยกลัวด้วย
อืมอืมอืม
<laughs> แต่ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยค่ะ
แต่แต่จริงๆแล้วตัวพี่อายเป็นคนโหนกคิ้วค่อนข้างสูงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่โหนกคิ้วสูงหมอก็เลยพยายามเสริมแบบไหนๆเสริมแถวตรงนี้ไม่ได้แล้วเนื้อมันตึงเราก็พยายามเสริมตรงนี้ให้เต็มนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะดูเต็มขึ้น
ใช่ค่ะ อะค่ะ
นะมันก็จะมีความแตกต่างตรงที่ตรงเนี้ยดูเต็มขึ้นแล้วก็ตรงปลายจมูกดูยกขึ้นเล็กน้อยนะครับสวยนะก็ดูดีขึ้น
ยังไม่เห็นตัวเองในกระจกหรือเปล่าคะ
เออขอดูกระจก
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงค่ะ
อ่ะ ดูกระจก ดูกระจกนะครับ
อ่า
ถือสองมือได้เลยเดี๋ยวตรงนี้มันจะยุบลงกว่านี้อีกนะอันนี้มันดูใหญ่เพราะว่ามันบวมนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่าค่ะ
แต่เราจะเห็นว่าอย่างที่หมอบอกว่ามันจะเห็นเหมือนเราไล่ดั้งคือเราจะเห็นช่วงตรงนี้ครับ
ค่ะ
ว่ามันดูเรียวขึ้น
เอามาดูเลย
นะ อ๋อนี่ไงมาแล้ว
นี่มาแล้ว มองจากระยะไกล
มองอย่างผมกลัวขนลุกเลยนะ
เสริ
กลัว
มไม่ได้
กลัว
กลัวใช่ไหม
กลัวเหมือนกันใช่ไหม
ผมกลัวทุกคน
เดี๋ยวเราลายต่อไปเราต้องไม่กลัว
เนี่ยขนลุกขนลุกแล้วนะ
อันนี้ของแฟนจะเสริมได้ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าก็จะดูเรียวขึ้นนะครับ
อ่าแต่มันดูเรียว
ได้ครับได้
แล้วก็จะมีช่วงตรงนี้ที่เต็มขึ้นอันนี้คือมันบวมเฉยๆนะ
ขึ้น
ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตรงนี้มันจะหายไปทั้งหมดเลยจะเรียบไปทั้งหมดเลย
ได้ครับ
ค่ะ
เป็นแค่เลือดกับพวกน้ำเกลือยาชาอะไรเงี้ยเฉยๆนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เสริมเสร็จทันทีใช่ไหมพี่หมออาจจะ
อืม
เร็วมาก
มีอาการบวมบ้าง
เอ้ยแต่เร็วเร็วเร็ว
เร็วไหมอ่ะไม่นานมาก
เร็วมากเร็วจริง
นะ ประมาณ 40 ครึ่งเราเข้าตอน5:10ประมาณเนี้ย
โคตรเร็ว
ใช่
ก็ประมาณ 40 นาทีก็เสร็จ
เร็วมาก
เร็ว
นะครับ
เร็วมาก
มากค่ะพี่หมอ
เจ็บไหมตอนฉีดยาชาเจ็บไหมครับ
มันไม่ได้เจ็บเท่าที่คิดแต่ว่าคือแบบมันตื่นเต้นอะเนาะมันกลัวพอทำแล้วก็มันไม่ได้เจ็บเท่าที่คิดอะค่ะ
อืมอืม อืม พอเราเห็นรีวิวไว้เยอะใช่ไหมว่าฉีดยาชาแบบเจ็บมาก
ถามเกือบทุกคนที่เขาบอกว่าเขาเคยทำเขาบอกว่าจะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แต่เราก็คิดว่ามันจะเจ็บมากไงแต่มันก็พอได้อยู่
ทนได้
อืม
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ใช่ไหมคะ
อ่าก็พอไหวพอไหว
ใช่ แต่ก็จริงแหละเหมือนที่เขาพูดแหละก็เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่เนี่ยแอบถามพี่เขาบอกว่ากี่ชั่วโมงยาชาจะหมดฤทธิ์จะเจ็บไหม
นะครับ ตอนทำมันไม่เจ็บเนาะ
อ๋อกลัวเจ็บใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
คะ
ยาชาประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งครับ
แต่ อ่า
โดยประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะความรู้สึกเริ่มมามันจะส่วนใหญ่ถ้าทำจมูกอาจจะปวดตุ๊บๆเฉยๆไม่ปวดมากแต่ในบางคนก็แบบเซนซิทีฟก็อาจจะแบบปวดหน่อยอาจจะแบบมีแบบรู้สึกว่าแบบมาระบมอ่ะ
อืม อ่าค่ะ
นะครับเนาะก็กินยาแก้ปวดช่วยได้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะวันนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะคะโค้ชนายไม่อยู่ค่ะมาเองผ่านมาแล้วทำมาแล้วนี่ 14 วันแกะออกเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปตัดไหมกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอ้ก็ได้โด่งขึ้นอยู่นะ
เยอะอยู่
โด่งขึ้นอยู่นะครับ
แล้วเวลาเราถ่ายรูปมันก็ดูมีมิติขึ้น
วันนี้เข้ามาตัดใหม่ก็คือประมาณ2อาทิตย์เนาะก็รู้สึกว่าแบบก็โด่งขึ้นได้มากมากกว่าเดิมอยู่
มากแต่มันยังไม่หายบวมเท่าไหร่
สวย ใช่ใช่ต้องรอยุบบวมอย่างเงี้ยมันจะมีความดูเรียวขึ้นนะครับ ในขอดูด้านข้างนิดนึง ด้านข้างก็สวยอยู่นะ เป็นหน้าเป็นตาให้อยู่ชาวโคราชใช่ไหมอยู่โคราชหรืออยู่ไหนนะ
บึงกาฬอยู่บึงกาฬ
เอาบึงกาฬแต่แฟนอยู่โคราชเหรอ
ใช่ค่ะใช่
เห็นไหมจำสับสนนิดนึง ใช่ใช่แต่ว่าที่ตอนแรกอะกำลังคิดว่าเราจะอ๋อตอนแรกเราว่าเราจะไปตัดไหมอยู่ที่อุดรแล้วนี่
ใช่ตอนแรกว่าจะไปอุดรแต่ว่าพอดีมันมีธุระที่นี่ด้วยก็เลยมาแต่ว่าอยากถามมากเลย
อ่าฮะ แต่เหล้า เหรอ
ไม่
อ่าอ่าอ่า
หนูไม่กินเหล้า
อ่าอ่า
อย่างเช่นปลาร้า บางคนบอกว่ากินได้บางคนบอกว่ากินไม่ได้
อืม กินไม่ได้ถ้าอาหารทะเลอะไรเงี้ยที่สุกสะอาดปลาอะไรเงี้ยกินได้
อ่า
อะไรที่แบบมันสะอาดอะแล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบรสชาติแบบสุดโต่งเกินแบบเค็มเกินอาหารทะเลสุกกินได้
อ่า คืออาหารทะเลสุก
ถามอย่างนี้
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าน่าจะ
ก็อยากกินอะไร
มีแอบกินไป
กินได้
ไม่แต่คือแบบ
บ้างไหมครับ
ชาบูกินได้กินเลย
มันมีไหมสมมติว่าหลังจากที่ทำแล้ว
อืม
มีอาการอย่างอื่นตีกลับอย่างเงี้ยมีไหมคะเคยมีไหม
หมายถึงว่าแบบส่วนใหญ่นะถ้าตัดไหมแล้วดูแผลโอเคดีส่วนใหญ่รอดส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเราจะกลัวแค่เรื่องของแผลไม่ติดแผลติดเชื้อพวกจมูกติดเชื้ออย่างเงี้ยครับที่ต้องระวังในช่วงที่แบบถ้าผ่าน14วันมาได้ตัดไหมได้อะโอ้โห
อ๋อ อืม อืม
80% ถึง 90% แล้วว่า
รอดใช่ไหม
มันจะไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อ
ที่เหลือก็อีก 10% ก็อาจจะเป็นการดูแลของเราการไปเจออะไรต่างๆนานามาหรือว่าแบบแล้วแต่ดวง
อืม
<laughs> แล้วแต่ดวง
แล้วหลังจากนี้ต้องทำยังไงบ้างคะต้องล้างเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไง
อ่า หลังจากนี้ไม่ต้องล้างแล้ว
ล้าง อ๋อ
แต่ว่าห้ามไปแบบเอาอะไรเข้าไปในแบบแหย่จมูกล้างนะ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบถลอกครับ
อ๋อ
อ่ะโอเคสวยแล้วสวยแล้วเ
สวยมาก
เย้ขอบคุณมากค่ะ
ดี๋ยวก็มารอติดตามอีกเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าสูง
พอดีเลย
เวลาถ่ายรูปออกมาสวย
ปอมเตี้ยอ้วนปอมเตี้ยใช่ไหมตันตัน
อ้าวแต่มองจริงไม่สวย
ขนาดไม่ได้แต่งหน้านะขนาดไม่ได้แต่งหน้าไม่อะไรนะ
อ่าแต่เดี๋ยวมันเรียวกว่านี้เดี๋ยวจะเรียวๆชัด
ไม่ได้
นี่ขนาดหน้าสดใช่ไหมครับ
ใช่
หน้าสด
อ่าใช่
มาแบบสภาพแบบ
หน้าสดยังสวย
ไม่แต่สวยสวยหน้าสดก็สวย
มาแบบสภาพ วันนี้นะคะก็ทำจมูกครบ1เดือนแล้วนะคะมาให้คุณหมอเช็คว่าดีไหมดีขึ้นไหมปลอดภัยอะไรทุกอย่างแล้วก็ต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ของน้องอายคือเดิมมันไม่มีตรงนี้แต่ตรงเนี้ยพอมีใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
เดิมเหมือนมันหักตรงนี้ไปก็เลยเสริมตรงนี้แล้วก็ตรงเนื้อปลายแล้วก็เอาให้ได้แบบเยอะสุดเท่าที่จะได้วันนี้ครบเดือนเนาะวันนี้แฟนมาแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมเขากลับมาแล้ว
อยู่ข้างนอกเขากลับมาแล้ว
เหมือนเห็นสัมภาษณ์อยู่เมื่อกี้นี้
ใช่
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ รู้สึก
ก็รู้สึกปกติไม่ได้เจ็บแล้วอะค่ะแค่มีถ้าอย่างเงี้ยนิดหน่อยเพราะว่ามันยังไอ้นี่ใช่ไหมใช่
อือหือ อย่าไปเสยมันเยอะ
โอ้โหโดนลูกเสยวันนั้น
อ๋อใช่ไหมต้องระวังนิดนึงเพราะเสยน่ากลัวกว่าปัด
อืม ใช่ใช่
เพราะเสยมันจะ
แต่ตีอะ
ตีขึ้นอย่างเงี้ย
บ่อยอยู่นะแต่มันไม่เป็นไรไงตีอะบางทีเด็กอะเนาะมันเผลออะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
มันก็ตีอะแต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเสยอะเจ็บอยู่
อ่าอ่า อ่าอุ้ยสวยอยู่นะว่าไปถึงเนื้อเราจะมีอยู่แบบกระจิตริดก็ตาม
อืม
น่าจะเป็นเนื้อน้อยที่สุดตั้งแต่เสริมที่หมอทำมาไม่ถึง10คนที่เนื้อน้อยเท่า
อ
แบบเรา
ื
คือของเรามันเนื้อน้อยของเรามันไม่ใช่น้อยแค่ปลายไงมันน้อยไปทั้งหมดเลยอ่ะ
ม ใช่ มันน้อยตรงนี้ใช่
ใช่ยังคิดว่าจะเอาซิลิโคนแทรกไปได้ยังไงวะเพราะเราดึงออกมาแล้วมันดึงไม่ออกเลยอ่ะดึงเนื้อขึ้นมาไม่ติด
ก็คิดอยู่ เออ ตอนนี้ยังไม่มีเลย
<laughs> เนื้อดึงขึ้นมาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ใช่เนื้อดึงขึ้นมา
ตอนนั้นก็เกือบไม่ได้แล้วเนาะแต่ก็ยังพอมีแต่ตอนนี้ไม่ได้เลย
เออ เออ เออตอนที่แบบก่อนจะใส่ซิลิโคนก็ดึงขึ้นมาไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ก็ออกมาโอเคดีหมอก็กลัวจะเสริมน้อยๆแล้วดูเปลี่ยนน้อยเออ
อ๋อ แต่ก็คนทักอยู่ว่ามันยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่แต่บางคนก็บอกเออมันก็กอดแกนดีแบบมันกอดมันเริ่มกอดรัดแกนเข้าไปแล้วค่ะมัน
อ่าอ่า เออมันเริ่มอะไรนะตอดแกน
ก็เริ่มดี เออกอด
อ๋อกอดแกน
อะไรตอดตอด
นึกว่าตอดแกน
รู้จักไหมตอด
รู้จักหมอขอนแก่น
อ๋อเหรอ
มันตอดแกนอ่ะเนาะอืม
มันตอดแกน มันตอดแกนกอดแกนแล้วมันรัดแกน
เออ เออตอด เออมันจะค่อยๆรัดแบบแล้วมันยิ่งถ้ามันรัดมันจะเห็นว่าเล็กแล้วมันเห็นจะเห็นว่าโด่งอืม
ที่เราเห็นกระจกทุกวันเห็นหน้าเราทุกวันอะ
อืมอืมอืม
เรารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงก็มากอยู่นะหนูว่ามันดูแบบมันมีทรงขึ้นนะคะ
อืมอืม อืม อืมอืม
จริงมันก็ดูดีขึ้นแหละไม่ใช่แบบไม่
สวยคือแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นแต่งหน้าบ้างไหม
ก็แต่งไปแล้วรอบนึงแต่งไปแล้วถือป้ายเดี๋ยวนี่
อ๋อมีไหม อ๋อขอดูหน่อยนิดนึงอ๋อโอเค
แต่งไปแล้ว
อ๋อก็โด่งแล้วนะมีโด่งอ๋อเดี๋ยวมาตัดปีกทีหลัง
เออ เนาะ
โด่งใช่เดี๋ยวตัดปีกทีหลังอืม เดี๋ยวนะแต่ว่าโอเคมีสันมีสันมีดั้งมีดั้งทำตาไหม
ใช่มันก็น่าจะได้ อยากทำอยู่ค่ะกำลังคุย
ใช่ ทำตาก็จะสวยขึ้นอย่างเงี้ยครับ
กับคนข้างนอก
อ๋อทำตาตัดปีกอะไรเงี้ย
เจ็บไหมคะ
ตอนทำไม่เจ็บ
ตอนทำไม่เจ็บ
แต่ว่าตอนดูแลอาจจะเจ็บกว่าทำจมูก
เหรอคะ
เออจะปวดปวดหน่อย
แล้วตาเรา
ตาไม่เจ็บเดี๋ยวลองคิดดูอีกทีโอเคสวยมากก็ฝากทุกคนนะครับก็
อ่า
อีลิทคลินิกนะครับอยู่ที่ซอยลาดพร้าว24จริงๆเรามี3สาขานะครับมีกรุงเทพมีอุดรแล้วก็มีขอนแก่นก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นระยะเวลา1 เดือนแล้วแฟนผมก็ทำดั้งเสร็จเรียบร้อยดูก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่อ้วน 1 เดือนอ้วนขึ้นนะตอนนี้กูต้องพาไปออกกำลังกายอีกทำดั้งเสร็จแล้วโอเคครับถ้าใครสนใจที่อยากทำดั้งนะราคาก็แบบจับต้องได้ง่ายเลยไม่เหมือนสมัยก่อนนะที่แบบว่าต้องแบบว่าหลายบาทนะแต่นี้ถูกครับราคาถูกนะก็สามารถทักมาได้เลยครับอีลิทคลินิกนะก็อย่าผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปถ้าใครสนใจอยากเสริมดั้งเข้ามาสอบถามแล้วก็มาทำได้ที่นี่เลยครับโคตรดี รับกัน